ที่อยากปรึกษาครับพี่ๆครับคือมันเป็นเกมเกมหนึ่งที่ผมรักแล้วก็ผูกพันกับมันมานานมากๆครับผม LOL Wild Rift ครับผม
เฮ้ยเกมมึงเลย
อ๋อ
เราเนี่ยเป็นผู้เล่นเนี่ยไม่รู้ว่าอนาคตของเกมเนี้ยจะเป็นยังไงครับผมหวั่นใจครับผมเพราะว่าเห็นเกมหลายๆเกมเนี่ยที่เป็นมือถือเนี่ยก็เริ่มปิดตัวไปแล้วด้วยเพราะว่าปัญหาหลักที่ผมเจอเลยนะครับผมก็คือเรื่องของการหาห้องที่นาน
ทำไมวะ
แล้วก็เรื่องของอ่า ranking เนี่ยที่แบบว่าสมมติว่าเราอยู่ในระดับของ Diamond แต่ว่าเราก็ยังแบบไปสุ่มเจอคนในทีมที่อยู่ใน rank Gold rank Silver ได้มาอยู่ในทีมเราอะไรเงี้ยมันเหมือนกับทำให้ว่าอ่า rank อ่ะมันไม่ balance กันแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งก็คือไม่มีเพื่อนเล่นด้วยครับ
ก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นด้วยแล้วพอจะเล่นเป็นทีมก็หาห้องนาน
อ่า
หาห้องนานไม่พอดันเอาแรงที่น้อยกว่าเรา
ใช่ครับ
ขิงปะเนี่ยอันนี้คือขิงป่ะคุณองอาจ
อ่า
อันนี้คือคุณองอาจขิง
อ๋อเอามาปน
เออ
อยู่หรือเปล่าว่าแบบผมมา
ด้วย
Diamond แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
นิดหน่อยครับพี่แต่ว่าแบบคือคือเราเราก็ไม่อยากยกแบบว่าแบบ rank ที่มันไอ้นั่นกว่าเราไงครับผมก็คือแบบว่าเราก็บอก rank จริงๆเราไปเลยอะไรเงี้ยครับผม
คุณองอาจคืออยากเล่นอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับอยากอยากอยากเล่นอยู่ครับ
เซิร์ฟจีนคนยังเล่นเยอะอยู่ไหมคะ
เยอะ
อ่าตอนนี้คนเล่นเยอะครับผมถ้าถ้าถ้าเป็นเซิร์ฟจีนครับ
อ่า ping เยอะไหม
เออ
ping เยอะไหม
ping ก็น่าจะเยอะอยู่ประมาณหนึ่งครับผมมันมันมันแล้วแต่ว่าเกมนั้นอ่ะจะมีแบบว่าคนต่างชาติแบบนอกนอกจากเราด้วยอะไรเงี้ยแบบเยอะขนาดไหนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไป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 เซิร์ฟไปเซิร์ฟจีน
ปิงแน่นอนจริง
หากลุ่มไหมหากลุ่มใน Facebook ไหม
เออกลุ่ม เคยเคยลองยังคุณองอาจเคยลองป่ะ
เออมีมี community ใน Facebook ไหมช่องแชทแนะนำได้นะ
เออ
เคยเคยเคยครับผม
เป็นไงเป็นไงเคยไปหาตี้ในกลุ่มแล้วเป็นไงเขาว่าไง
ก็มันมันมันก็เล่นได้แต่ว่าเหมือนกับว่า gap เวลาบางทีก็อาจจะไม่ตรงกันด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ลองย้ายไปเล่น พี ซี ดูไหม
ลองแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังแบบหาเซิร์ฟเวอร์อื่นที่อาจจะเป็นแบบพวกแบบเวียดนามหรือว่าแบบแบบประเทศอื่นๆดูอะไรเงี้ยผมบอกว่าอันนั้นน่ะน่าจะหาห้องเร็วกว่าอะไรเงี้ยครับ
ไอ้เวียดเวียดนามก็เล่นเรีย เวียดนามก็เล่นรวมกับเรานะเออถ้าไอ้เซิร์ฟที่เราเล่นน่ะน่าจะเป็นเซิร์ฟซีถ้าจำไม่ผิดแต่คำถามคำถามคือต้องถามองอาจว่าเล่นล่าสุดเมื่อไหร่
เล่นล่าสุดก็เมื่อวันซืนเลยครับผม
เราเว้นมาหนึ่งวันเนี่ย
ครับ
เออ
ไอ้วันที่เราเว้นเนี่ยเราเรารู้สึกไงบ้าง
อ่า รู้สึกว่าหัวสมองปลอดโปร่งขึ้นนะครับเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าเวลาแบบมัน
เห็นไหม
ขอถามแทรกนิดนึงได้ไหมครับแบบ
ได้
ยังไงยังไง
มันมันเป็นปัญหาสำหรับแบบเป็นปมในใจผมเหมือนกันก็คือเวลาผมเล่นเกมเกมหนึ่งเนี่ยคือเกม อาร์ วี เนี่ยเล่นกับแฟนทีไรเนี่ยทะเลาะกันทุกทีเลยครับแบบว่ามันเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับ
ตกลงมึงเล่นเกมไหนเนี่ยอ่านเล่นกี่เกมครับอ๋อเล่น อาร์ โอ วี ด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ครับก็ก็คือหมายถึงว่าเวลาเราเล่นกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอ่า
อ๋อ
อ่า
แฟนแฟนเขาแบบว่าเล่นแอปเล่น Wild Rift ไม่ไหวเพราะว่าแบบเกมมันเล่นยากเกินไปครับ
อ๋อเข้าใจ
ช่องแชทเขาบอกยังไม่มีแฟนเลยครับไม่รู้จะช่วยแก้ปัญหายังไง
ทะเลาะกันเรื่องอะไรก่อนคะแบบว่าเวลาเล่นแล้วสมมติว่าเล่นไม่ดีแล้วโดนแฟนด่าหรือว่าแบกแฟนไม่ได้แฟนบ่น
เออ
อ่ามันมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าผมมันจะเล่นตำแหน่ง carry แล้วส่วนแฟนจะเล่น support ให้เวลาแบบว่าแฟนไม่มา sup เราเราก็จะโวยวายนะเวลาเราตายคาป้อมโน่นนี่นั่นบ้างเนี่ยแบบว่าทำไมไม่กันเราแบบโน่นนั่นออกของผิดนะเนี่ยโน่นนั่นอะไรเงี้ยเราก็จะ
อ่า
เอาถ้าเป็นหนูเป็นแฟนพี่หนูก็โกรธ
ทะเลาะกันเยอะครับ
เออ
เฮ้ย
พี่มาโทษหนูทำไมอ่ะ
เออ
องอาจองอาจช่องแชทเขาบอกให้เลิกเลย
จริง หมายถึงเลิกเล่น
เลิกเลยเลิก
อ๋อเลิกเล่นเกม
เกม
เลิกกับแฟน
คือผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะความถนัดในด้านเกมมันอาจจะต่างกันค่ะสำหรับหนูนะแต่คือสมมุติว่าถ้ามันมีช็อตที่มัน
อ่า
fail หรือพลาดอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่อยากให้ใครโทษกันค่ะคือมันเป็นแค่เกมอ่ะหนูอยากให้มองว่ามัน
อืม
just a game อ่ะมันคือเกมที่
เออ
เฮ้ยเชี่ย
เรามาเล่นแบบคือ rank มันก็เท่านั้นอ่ะหมายถึงแพ้ตาหน้าก็
เออ
เชี่ย
เล่นใหม่
คืองี้
อ่า
ถ้าแฟนแรงมานะเอางี้เลยก่อนแต่ยังเขาขอโทษ
อืม อ่า
ไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
อ่าเออ
เรียกปกติคุย
เออ
แรงมาเบากลับ
เขาคุยอย่างนี้ป่ะวะปกติ
คู่คุณองอาจนี่คุยกันยังไง
เออแต่เรียกเรียกเรียกแฟนว่าอะไรครับโทษที
เตงเรียกเรียกแฟนว่าอะไร
เออก็จะเรียกว่าแบบเฮ้ยเตงแบบว่าแบบช่วยเราหน่อยอะไรช่วย
อ่า
หมายถึงช่วย
ช่วยพี่หน่อยอย่างเงี้ย
หมายถึงช่วยในเกมเหรอ
เออช่วยช่วยในเกมช่วยในเกม แบบเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยซับหน่อย เนี่ยเรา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 ก็ไปตีความซะอย่างเงี้ยเนี่ย คุณองอาจมาโดนเปิดเลยอ่ะตอนวันวันวันนี้วันแรกด้วยอะครับผม
องค์อาบอกช่วยยิบเป่งเลย ไม่น่ารับปากไอ้พวกนี้มาเป็นอินไว้เลยลูกนี้ไม่มาดีกว่า
มีคนพิมพ์มึงมาผิดรายการแล้ว
ไม่เขาหมายถึงว่าช่วยเขาในเกมหน่อย
อ่
อ๋อแบบ
เขากำลัง
า
ตามมาซับเร็วๆอ่
โดน ถูกต้อง
อ่า
าโอเค
หมายถึงว่าป้อมกำลังจะพังแล้วนี่ผมเรียก
อ่า
อ่า
บาลีนะ
อ่าอ่า
อ่าอ่า
จริงๆเวลาเล่นกับแฟนนี่อยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะหรือว่าสื่อสารผ่านทางแบบ Discord คอไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีทั้งแต่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะนั่งอยู่ใกล้ๆกันนะผม
อุ้ยถ้านั่งอยู่ใกล้ๆกันหนูว่ามันสั่งง่าย
อ๋อ เออคุยดี
เออแบบ
อื
สั่งให้
เธอช่วยเรา
ๆ
ม
หน่อย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเธอมาช่วย support เราหน่อยก็พูดดีๆสิ
ให้ไง
เออ
สั่งง่าย
ไม่หนูว่าการอยู่ข้างๆกันหรือว่าเวลาเล่นเกมอะ communicate มันสำคัญอยู่แล้วไม่ว่าจะ
เออ
จริงจริงจริง
เล่นเกมไหนอะไรเงี้ยยิ่งยิ่งถ้าอยู่กับแฟนหนูว่ามัน
แต่แต่
communicate ง่าย
แต่เอาจริงนะใครที่เล่นเกมกับแฟนก็พยายามอย่าไปหัวร้อนใส่กันแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของเกม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตาคือเกมมันมีแค่ชนะกับแพ้
อืม
อืม
คือไม่ชนะเราก็แพ้ไง จะไปชนะทุกรอบมันก็เป็นไปหมดได้ดิ
อ่าถูก
อืม
ถูกไหมดังนั้นเนี่ย
ต้อง ยิ่งชนะอีลมยิ่งสูง
แพ้บ้างก็ได้ชนะบ้างก็ดี
อ่า
คือเขาอะปรึกษามาสองประเด็นใช่ไหมประเด็น
เออ
อ่า
แรกเรื่องเกมที่เล่นอยู่ที่เรารักเนี่ยคือหนึ่งคือวิธีแก้สำหรับหนูนะถ้าเรายังแบบคิดถึงเกมเนี้ยแล้วเราอยากยังอยากเล่นเกมนี้ต่ออะอาจจะต้องทนฝืนหาห้องนานนิดนึงหรืออีกสิ่งหนึ่งก็คือฝืนไปเล่นเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟจีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะ
อืม อ่า อ่า
ping เยอะแหละแต่หนูเข้าใจซึ่ง
ก็อดทนหน่อยละกันเดี๋ยวก็ชินกับมัน
อดทนหน่อยแล้วกันใช่ค่อยๆแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนย้ายถิ่นฐาน
คุยคุยกันอืม
อ๋
ย้ายถิ่นฐานจากเกมนั้น
อ๋
อ
อะ
อ
มาเล่นเกม อาร์ โอ วี หรือเป็นเกมอื่นที่อาจจะ
เล่นด้วยกันอ่า
แนวทางคล้ายๆกัน MOBA เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
มันอาจจะทำให้พี่แบบว่าค่อนข้างฮิวจิตใจแล้วเหมือน
คืองี้คือถ้าถ้ารักเกม Wild Rift นะ
อืม
เออ
มากๆก็คือลองไป feedback ทีมพัฒนาเกมดูกันเผื่อเขา
อืม
อืม
จะไม่รู้ว่ามันยังไงนะเพราะว่าตรง
อ่า เผื่อจะมีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น
เรื่องหาห้องเราก็ช่วยให้คำปรึกษาไม่ได้จริงๆพูดงี้ดีกว่าส่วน
อืมอืม
อาร์ โอ วี ที่เล่นกับแฟนก็
อืม
คุยกันดีๆอย่าไปทะเลาะกัน
ใช่
นะ
อืม
ใช่
ใช่
กลั่นกรองก่อนว่าแบบเอ้ยแบบอย่าใช้อารมณ์คุยกัน
ถ้าเขาถ้าเขาแรงมาเราควรจะเป็นสาย
เออ
soft
ใช่ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ผู้หญิงมัน อ๋ออารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะอันนี้หนูต้องพูดในใน
อ่า ฐานะเอ
ในมุมมองผู้หญิงนะ
ในมุมมองหนูนะในมุมมอง
อ
ในมองผู้หญิง
หนูนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
คือเวลาหนูเล่นเกมกับเพื่อนอะไรเงี้ยหนูก็จะมีแรงมีเบามันเป็นเรื่องปกติแต่บางทีเราพูดไปเราก็ไม่ได้จริงจังอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
อาจจะมีบ้างที่มันกระทบกระทั่ง
อ่า นะ
ได้อะไรไหมวะเนี่ยวงอ่ะ
ได้อะไรไหมคุณดอย
องอาจได้อะไรไหมองอาจได้อะไรไหม
เออผมผมรู้สึกว่าได้แบบไม่น้อยก็น้อยเลยครับผมแบบสำหรับการมาปรึกษาในรายการครั้งนี้ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเออเราเราได้ตกตะกอนไงว่าแบบเฮ้ยเราเราเล่นเกมกับแฟนเนี่ยเราควรที่จะต้องแบบเฮ้ยใจเย็นลงหรือว่าแบบเฮ้ยเราก็ต้องแบบว่าเตือนแฟนด้วยถ้าเกิดแฟนอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเฮ้ยอย่าขึ้นเร็วว่าแบบหมายถึงว่าอารมณ์
อ่ะ อ่า
อยาก
อย่าขึ้นเร็ว
โอเค
ดี
อารมณ์อารมณ์
ไอ้
นะที่มันแก้
อย่าขึ้น
ไอ้
ทัน
เร็ว
องอาจ
ดีที่องอาจมันแก้
ใช่
เออ
เทองอาจ
ทันนะ อืม
นั่น
เท
ใช่ครับผม
แหละ นั่นแหละสิ่งที่หนูอยากให้พี่ระลึกไว้เสมออ่ะคือว่าแฟนเขา เอางี้ผู้หญิงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บนโลกใบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่เล่นเกมนะคะ
เอ
เอ
หายาก
อ
อ
มากเลยนะผู้หญิงที่เล่นเกม
นี่แสดงผู้หญิงเขา
จริง
ด้วย
เขารักเรานะเขาอยากเข้าหาเรามากๆเห็นเราชอบเล่นเกมเขา
ถูกต้องค่ะ
เออเออเออใช่ใช่
เลยเลือกที่จะเล่นเกมกับเรา
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บนโลกใบนี้คุณเป็นอีกหนึ่งคนที่โชคดีที่มีแฟนเล่นเกมด้วยกันได้
อ๋อ
ถูกถูกต้องมากๆถูกต้องมาก
นะคะ เรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ
ใช่
อ่าหนูอยาก
แล้วก็อย่าเอาบัตร
อืม
ให้พี่ระลึกไว้เสมอว่าเนี่ยเขาเล่นเกมกับเราอ่ะดีกว่าเขาไปทำอย่างอื่นไปแอบคุยกับคนอื่น
เออ
ๆเออ เล่นกับเรายังดีกว่าเล่นกั้บคนอื่น
โอ
ใช
ใช่แต่เล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดี
่
อ่าเอาไปหนึ่งมุก
อ่ะขอบคุณคุณน้องอาจด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับคุณองอาจขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอ่ะ